ได้แล้วครับตอนนี้เอารถขึ้นได้แล้วครับผม หมูจะไปดูรถลากเมื่อกี้ครับ <laughs> ลากเซฟลงไปแล้วครับ <laughs> ยังอยู่ครับไม่รู้ปลาอะไร มาลุ้นครับมารอลุ้นครับ อยู่ไหมเนาะ อี อยู่แล้วท่านผู้ชมนี่มาแล้วมาแล้วนี่ นี่นี่ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับผมเซียนแก้วทกกาวอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเล่นชิงหลิวอีกครั้งครับผม <laughs> ช่วงนี้ทิ้งนาดินไปก่อนครับหันมาเล่นชิงหลิวครับผม ก็วันนี้มาที่หมายบ่อดินที่เดิมครับผม ก็มาเล่นชิงหลิวในระยะ สองจุดเจ็ด ครับผม กับเหยื่อสูตรเดิมครับผม มะขวิดครับผม กับเกี่ยวขนมปังครับผมวันนี้เล่นสองตะขอครับผม เดี๋ยวไปดูสภาพหมายวันนี้เลยครับผม ครับนี่คือสภาพหมาย บ่อดินครับผม อยู่ที่ตำบลหนองเหียงครับผมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับผม เซียนแก้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ระยะ สองจุดเจ็ด ครับผม ลงไปเรียบร้อยครับรอดูผลงานครับท่านผู้ชม
บิ๊กบู เราจะของตาย
อ่าลงเหยื่ออีกรอบท่านผู้ชมวัดไม่ค่อยติดครับช่วงนี้ลมแรง
ร้อน ไปกวนกับมันไงไปเล่นกับมันร้อน
มาแล้วมาแล้วแต้มแรกท่านผู้ชมนี่ มาแล้วมาโชว์ตัวเลย เพิบนี่มาแล้วครับ <laughs> เรื่องปลาเล็กไว้ใจผม <laughs> แต่
ตายแล้ว
อะไร เมื่อกี้มาแล้วครับหนึ่งแต้มนี่ครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ครับ ก็เกี่ยวเป็นสองตะขอครับผมท่านผู้ชม เกี่ยวขนมปังกับเหยื่อไอ้ มะขวิดครับผม ไป
ตัวน้อยๆดิ ตายแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นน้าต้อยครับผมน้าต้อยสวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับ
สวัสดีครับ
นี่ได้มาหลายแต้มแล้วนะครับน้าต้อยนี่ครับนี่ ก็เล่นชิงหลิวทั้งหน้าดินทั้งชิงหลิวเลยครับผมนี่ เซียนแก้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม ก็มาสองแต้มแล้วครับนี่ <laughs> ชิงหลิวมือใหม่ครับผมฝากเป็นกำลังกำลังใจให้ด้วยครับผม ขออภัยเสียงเครื่องสูบน้ำด้วยครับท่านผู้ชมเสียงอาจจะดังไปหน่อยครับผม ก็สูบน้ำไปใส่สวนผักครับผม นี่หมายสวยครับผมหมายชะโดครับหมายนี้ <laughs> ที่รอดมาก็มากินเหยื่อเรา <laughs> เอาละครับท่านผู้ชม ไม่ฝังให้สักทีอมปล่อยอมปล่อยอยู่นั่นเลย มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วนี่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  นี่หลังเล่นที่เผยอีกแล้วครับนี่ตะเพียน ใสงามๆมาอีกแล้ว นี่ เต็มปาก <laughs> เหยื่อขนมปังครับท่านผู้ชม ลุยกันต่อท่านผู้ชม มาแล้วครับเปลี่ยนแต้มที่สองเมื่อกี้ <laughs> ไป จวด รอลุ้นครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยเสียงเครื่องสูบน้ำด้วยครับ ตอนนี้ลมค่อนข้างแรงครับท่านผู้ชม การจ้องทุ่นก็ลำบากหน่อยครับ ปลาก็ตอดดีครับแต่ว่านั่นๆตอดดีแล้วแต่ว่าไม่ค่อยจะอยู่ให้ครับผม <laughs> ปลาไม่ค่อยตัวใหญ่ครับ เจอแต่ไซส์แว้น ไซส์สองนิ้ว ปกติชิงหลิวก็เล่นรุ่นนี้แหละ <laughs> รอลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม อยู่อีกแล้วอ้าวหลุด <laughs> ไม่ไหวนะแบบเนี้ย <laughs> ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมหันมาเกี่ยวเหยื่อกุ้งดูครับผม วิธีเกี่ยวก็เด็ดหัวเด็ดหางออกครับผมเกี่ยวตามตัวกุ้งเลยครับผม ไปลองดูครับผม มันจะมีตัวหรือเปล่าครับเพราะว่า เหยื่อลำขนมปังก็เงียบไปนานเหมือนกัน ลองดูเหยื่อกุ้งครับผม จะทำงานไหมเนาะเหยื่อกุ้ง ใช่เกี่ยวกุ้งไปชะโดเล่นนะ
โอ้ชอบนะ
อืม เอาแม่เอาแม่ เอาแม่ มาแล้วท่านผู้ชมเหยื่อกุ้งของเรานี่ โอ้ถ่ายใกล้ๆหน่อยได้ตัวใหญ่ๆ มาแล้ว ปานินว่าแล้วปานินมันหายไปไหนบ่อนี้ ขออนุญาตปล่อยครับตัวนี้ เอาท่านผู้ชมโอ้โหลากเซฟลงไปเลยครับนี่ มา อยู่ไหม โอ้ นี่โอ้โหปลาอะไรอ่ะ โอ้โหเนี่ยตัวขนาดนี้ลากเซฟ โอ้ นี่ท่านผู้ชม ลากเบ็ดลงน้ำเลย ดีที่มีเซฟ มัวแต่ไปดูรถจมเมื่อกี้ครับ โอ้ยแต้มที่สามครับเป็นตะเพียนครับผม โอ้ยบอกหันเขาว่าจะได้ปลานิ่นไงแล้วไหมลากเซฟลง
นี่ นี่
เอาหลุด
เอามาหลุดข้างหลัง
สปินกลางอากาศเลย
อมปล่อยอมปล่อยนั่นละ
สมัยก่อนเนี่ย เดี๋ยวก็
บ่อยู่
เดี๋ยวก็ต้มหอยเดี๋ยวก็แกงหอย
ส่วนมากที่ต้มนะ
ต้ม
เอออยู่แล้วท่านผู้ชมนี่มาแล้วมาแล้วนี่ นี่นี่ แหม หมูเพลินหมูไปหมูมาอยู่เลยท่านผู้ชมนี่ แต้มที่สี่ครับเป็นตะเพียนไซส์งามๆครับท่านผู้ชม
ดีแล้ว ก็หาโมงเป๊ะ
อ่าลงเหยื่อไปเรื่อยๆท่านผู้ชม มีตัวเดี๋ยวเป็นโดนเองครับ
ถอยนั่นเดี๋ยวก็โดนครับ
<laughs>
มันหายไปไหนไม่รู้
มาอยู่นี้โดนหรือยัง
เที่ยง
เจ้าละ
เอาให้โดนนะ
อี ไม่อยู่ แหมเริ่มมันแล้วท่านผู้ชม
หลอกกัน
กับท่านผู้ชม ตอนนี้รถนวัดติดลมครับผม ต้องโทรเรียกรถไถท่านอบตสมศักดิ์มาครับผม ไปแล้วลองดูครับจะขึ้นให้ไหม ขึ้นไหมโอ้โหเรียบร้อยครับ อืม ไปแล้วครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านอบต สมศักดิ์ครับที่ให้น้าเบิ้มมาลากให้ครับผม ได้แล้วครับตอนนี้เอารถขึ้นได้แล้วครับผม หมุนไปดูรถลากเมื่อกี้ครับ <laughs> ลากเซฟลงไปแล้วครับ <laughs> ยังอยู่ครับไม่รู้ปลาอะไร มาลุ้นครับมารอลุ้นครับ อยู่ไหมเนาะ ว่าหลุดละมั้ง <laughs> โอ้อยู่ <laughs> อยู่ครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ มาไปดูก็ลากรถนวัดเมื่อกี้ท่านผู้ชม โอ้โหตะเพียนใส่นี้ลากเซฟลง
สองครั้งแล้ว
ลากสองรอบแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผลงานวันนี้ครับผม <laughs> ก็พอได้ผลงานอยู่ครับผม เป็นสายขาวล้วนๆครับผม มีผลงานมาฝากนานาอยู่ครับผมเพราะว่าที่ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่ามีการเปิดเครื่องเสียงครับผมก็กลัวจะติดลิขสิทธิ์ครับผม ก็ผลงานชิ่งหลิววันนี้ก็ได้แค่นี้ครับผม พอได้กับข้าวอยู่ครับผม